ก็สวัสดีพี่ๆเพื่อนทุกคนเลยนะครับ วันนี้ ก็ได้มีพัสดุมาหนึ่งกล่องนะครับ ก็ได้ทำการสั่ง สั่งหนังสือทำบุญช่วยวัดนะครับ เทพื้น บูรณะศาลา วิหารบุรพาจารย์ ของหลวงพ่อเพี้ยนอัคคธัมโมนะครับ อ่าก็กล่องก็ตามนี้นะ แต่ค่อนข้างที่จะบุบนะ เพราะว่าไม่ไม่ทราบว่า ทำยังไงมา อือฮะ ไม่รู้ว่าไงว่าเสียหายแค่ไหน อึ๊บ โอ้โห อ๋อ ข้างในก็จะแถมนี่มาด้วยนะครับ ที่ร่วมทำบุญ อ่า หมดแล้วนะครับ ก็นี่ก็จะเป็น สายสุดสายสิญจน์นะครับ ที่ในห้องของพ่อที่ปลุกเสกนะครับ อ่า ใช่ สายสิญจน์ในห้องหลวงพ่อ ที่หลวงพ่อปลุกเสก ก็ประมาณนี้ครับ แล้วก็นี่จะเป็นหนังสือนะครับ โอเค ข้างในไม่ ไม่เกิดการเสียหายแต่อย่างใด สวยงาม นะครับ เรามาดูข้างในกันเลยว่า โอ้โห ยุบเลยครับข้างใน ไปดูข้างในว่า โอ้โหยุบเลย น่าเสียดายมาก โอเคครับ ก็ประมาณนี้ ในหนังสือ